ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับอาจารย์ภู่ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับวันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับนอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดีมหาจักรมหาอุดราชาโชคเพื่อเสริมดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับสามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster นะครับเพียงแผ่นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับคนที่เกิดวันอังคารนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแนวโน้มในเรื่องเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาบอกกล่าวให้คุณฟังในคลิปนี้เลยนะครับเอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เกิดนะฮะวันอังคารนะครับต้องบ่งบอกถึงว่านะฮะ ภาพรวมของปีนี้นะครับถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะสดใสแต่สดใสเป็นบางช่วงบางตอนนะฮะต้องบอกงี้ครับคนที่เกิดนะครับผมวันอังคารครับต้องบ่งบอกถึงว่ากล้าแข็งขยันนะครับให้ทายดาวอังคารคนที่เกิดวันอังคารครับเป็นคนที่มีความขยันมีมุมของความตั้งใจในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับผมเป็นที่ตั้งอยู่แล้วครับซึ่งจังหวะตอนนี้ปีนี้เป็นโชคที่ดีครับหนึ่งโชคที่คุณนั้นสรรสร้างด้วยตัวของตัวเองเป็นคนทำนะครับนะหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองก็ได้นะครับในส่วนที่สองครับมันมีสิ่งอัศจรรย์มีสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันครับที่จะก่อเกิดในเรื่องเกี่ยวกับการทำให้คุณนั้นมีความมั่นคงครับเกิดขึ้นในช่วงปีพศนี้นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดวันอังคารนะครับถือว่ามีภาพรวมที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นมุมที่การที่คุณขยันความตั้งใจของคุณนั้นมีเสน่ห์นะฮะแล้วก็เป็นที่ประจักษ์นะครับให้กับคนรอบข้างนะครับผมว่าโอ้โหไอคนนี้มันเก่งเหลือเกินนะแล้วก็พร้อมที่จะอะไรครับ support คุณนะครับเป็นอย่างดีครับจังหวะตอนนี้ครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยในช่วงปีนี้เนี่ยนะฮะใครที่วางแผนนะครับที่จะมีบ้าน จะมีรถ มีอยู่แล้ว อยากที่จะมีเพิ่มนะครับคุณสามารถที่จะมีได้ครับผมในช่วงนี้ถึงจะเป็นช่วงของโควิดก็ตามทีถึงจะเป็นช่วงของเศรษฐกิจที่มีปัญหานะครับแต่ด้วยความขยันความตั้งใจและความมุ่งมั่นของคุณนะครับคุณปักธงมาแล้วอะว่าคุณจะต้องมีแบบนี้แบบนี้ในช่วงปีพศนี้นะฮะคุณสามารถที่จะนะฮะทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ครับผมในช่วงปีนี้นะครับผมตามนี้นะอาจารย์ผู้ขอการันตีนะครับแต่สมมุติว่าคนที่เกิดวันนี้ ไม่มีความขยันความตั้งใจนะฮะไอสิ่งที่ทายไปมันก็ไม่เป็นผลนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับ ในหลักของพื้นฐานดวงชะตาชีวิตแล้วเนี่ยถ้าเรามองนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการให้โอกาสนะคนรอบข้าง พร้อมที่จะให้โอกาสคุณเสมอ แต่อย่างที่บอกครับว่าคุณขยันและคุณไม่กล้านะฮะที่จะปฏิเสธใครแล้วก็รับทำไปเสียหมดนะฮะซึ่งมันอาจจะมีผลไม่ดีตามมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นสมมุติว่าคุณมีโครงการอยู่สองโครงการนะฮะซึ่งเป็นโครงการที่ใหญ่และทำชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นทั้งสองโครงการ แต่คุณคว้าไว้หมดเลย นะนี่คือปัญหา หรือจะสร้างปัญหาให้กับตัวของตัวคุณเองได้นะหรือสร้างความกดดันให้กับตัวของตัวคุณเองได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีงานใหญ่สองงานแต่ว่ามันดีทั้งสองงานแต่ถ้าเราเลือกแค่อันเดียวนะครับมันก็ไม่มีผลกระทบหรือไม่มีปัญหาอะไรนะฮะกับตัวของตัวคุณเองและไม่เป็นการเบียดเบียนตัวของตัวคุณเองนี่คือความหมายตามนี้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของคนที่เกิดวันอังคารนะครับจะทำอะไรก็ตามทีต้องมีความพอประมาณและมันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวของตัวคุณเองในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมตามนี้เนาะในจังหวะตอนนี้นะครับถ้า คำพยากรณ์ของอาจารย์ทายนานมากนะเพราะอัดเสียงเนี่ยนะอัดคลิปเนี้ยตั้งแต่ช่วงเดือนนะฮะพฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะฮะถ้าประเทศเปิดนะในช่วงปีพศ สองห้าหกห้า นะดวงแบบนี้คนที่เกิดวันอังคารมีจุดเริ่มต้นที่ดีกับการ ไปตั้งถิ่นฐานหรือการทำงานในที่ที่ใหม่มันจะเป็นมุมที่โดดเด่นนะครับ เช่นคุณเป็นคนอยู่กรุงเทพคุณอาจจะไปตั้งถิ่นฐานใหม่นะที่ต่างจังหวัด อุดรธานีนะเชียงใหม่ นะสงขลานครศรีธรรมราชอ่ะก่อนแล้วแต่คุณแหละครับหรือถ้าประเทศเปิดนะครับใครที่มีโครงการนะครับที่จะนะไปทำงานนะครับผมต่างประเทศไปเรียนต่อต่างประเทศนะฮะอย่างนี้เป็นต้นก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารครับในช่วงปีพศนี้นะครับผมตามนี้นะครับ ในดวงชะตาชีวิตดวงนี้ถ้ามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินครับภาพรวมของดวงชะตาชีวิตแล้วเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเป็นช่วงที่ดีไปเรื่อยๆเสมอต้นเสมอปลายนะฮะต้องใช้คำนี้แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าถ้าคุณนั้นมีโครงการที่จะเอาเงินที่ทำมาหากินนะมาลงทุนนะมาสร้างชีวิตนะครับจะซื้อทาวน์เฮาส์จะซื้อบ้านจะซื้ออาคารพาณิชย์นะครับผมตรงจุดนี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะลงมือทำนะ จ่ายเงินดาวนะซื้อรถเป็นของตัวเองได้ทั้งสิ้นนะฮะใครที่ยังไม่มีมุมของความมั่นคงอาจารย์ยังไม่มีแบบตังพอที่จะไปซื้อเลยนะดาวเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นปีนี้ก็เป็นปีที่สรรหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินดาวที่คุณจะหาเงินได้เยอะนะฮะมากขึ้นมากกว่าเดิมต้องใช้คำนี้นะ มันเป็นช่วงของดวงชะตาชีวิตถึงจะดีแบบไม่ก้าวกระโดดแต่ดีแบบมาตรฐานก็จงใช้เวลานี้ในเรื่องเกี่ยวกับการตั้งใจของตัวคุณเองครับอย่างไรเสียจะมีมุมของการประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับส่วนในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวนะครับในพื้นฐานดวงแล้วเนี่ยในหลักโหราศาสตร์แล้วเนี่ยมันอาจจะมีมุมที่แบบนะฮะมีมุมแบบมีปัญหาบางเรื่องบางประการได้นะครับนะตำแหน่งแฟนอาจจะไม่ค่อยใส่ใจคุณเท่าที่ควรคุณอาจจะไม่ใส่ใจแฟนเท่าที่ควรอ่ะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับบางสิ่งบางอย่างเป็นเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งนะครับก็กลับกลายทำให้มันเป็นเรื่องได้นะเพราะฉะนั้นในพื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักนะครับหาจุดกึ่งกลางในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักได้จะเป็นมุมที่ดีนะครับผมตามนี้ส่วนใคร ที่ยังติดเที่ยวนะติดในเรื่องเกี่ยวกับการสังสรรค์อยู่นะฮะแต่เป็นโสดอยู่นะฮะอาจารย์ก็แนะนำว่าถ้ายังเลิกไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไปมีแฟนนะไม่งั้นก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาได้ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วแต่ติดในเรื่องเกี่ยวข้องกับการสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูงคนรอบข้างตรงจุดนี้อาจจะเป็นประเด็นทำให้เรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ของคุณนั้นมีปัญหานะครับนี่คือข้อพินิจพิเคราะห์พิจารณาที่จะต้องระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่นิดหนึ่งนะครับผมตามนี้เนาะแต่โดยรวมแล้วถือว่า ภาพรวมโอเค ระวังนิดหนึ่งเรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายนะฮะมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะฮะเล็กน้อยจนถึงใหญ่โตได้ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละท่านตรงจุดนี้อาจารย์อาจจะตอบไม่ได้ชัดเจนแต่ต้องระวังไว้เป็นพิเศษเมื่อระวังเมื่อหมอดูบอกว่าระวังนะก็ระวัง นะสิ่งที่มันไม่ดีมันจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นนี่คือความหมายตามนี้นะครับส่วนใครที่มีโรคประจำตัวอาจจะต้องระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการผ่าตรงผ่าตัดผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วต้องระวังเรื่องพวกนี้ไว้นิดหนึ่งนะครับตามนี้นะแต่ถ้าใครนั้นที่อยากที่จะปรึกษาอาจารย์ภู่มากกว่านี้เป็นการส่วนตัวก็นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ